อาร์ตครับ เชิญครับ เพราะว่าไอ้ไอ้งานประเภทเนี้ยอาร์ตจะไอ้จังไรจังไรอาร์ตจะถนัดกับเขาอ่ะ
ขออนุญาตหยิบเป๊ปซี่นะคะ
เชิญครับคุณอาร์ต
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
วายน้องเนียง น้องเนียง น้องเนียงเห็นผัวตัวเองหรือยัง
แค่สามท่านนะคะเดี๋ยวยืนเรียงแถวห่างๆนิดนึง
ใช่ไหม
เดี๋ยวดูน้องแหม่มนะคะ
อ่ะตั้งใจครับพี่น้อง
เดี๋ยวดูน้องแหม่มนะคะ
เดี๋ยวครับพอดีครับ
บ้านทรายทอง เดี๋ยวดูน้องแหม่มนะคะ เดี๋ยวทำตามน้องแหม่มนะคะ ใครทำสวยที่สุดได้อ่างเปานะคะ บ้านทรายทอง
อ่ะผู้ชมช่วยกันเป็นคะแนนด้วยให้คะแนนด้วยผู้ชม
บ้านทรายทอง มีพจมาน
มีหญิงใหญ่
มีมีชายกลางก่อน มีชายกลาง มีหญิงใหญ่ หญิงใหญ่ หญิงใหญ่
เอ้ยเอ้นั่นมันไม่ใหญ่นะมันนั่นมันน้อยพูดไปไหมนะมันพลิกแล้วน่ะ
อาบ้านทรายทอง
ทรายทอง
มีจมาน มีชายกลาง มีหญิงใหญ่ คนสวยใจร้าย คือหญิง
เรา
เล็ก
เมืองได้เว้ยคนเมาทำไม่ได้
คุณจะเอาดิ
เอ่อ
เอาเอาฟอกสบู่ไหมนะไง
คุณคุณคำสอยครับ คุณคำสอยครับ
ครับ
พอดีพนักงานผมยังไม่ได้ที่ครับ
ยังไม่ได้ที่นี่
ครับยังทำไม่ได้ครับ
เจ้าอะไรเจ้าเพลงนี้นี่
เดี๋ยวก่อนนะคะ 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 อันดับแรกขอให้เขียนชื่อก่อนนะคะ เอ๊ะคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
กฤษดารู้จักเรียก
ขอดูเอวค่ะ ขอดูเอว ขอดูเอว แค่ชื่อเล่นนะคะ พี่อาร์ตนะคะ เขียนชื่อเล่น สมมุตินะคะพี่อาร์ต อาร์ต
อ่าน้องอาร์ตใช้แต่เอวเขียนนะครับ
เชิญค่ะ ทุกทุกๆคนโหวตนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหน
น้องอาร์ตยืนขาชิดกันครับ ยืนขาชิดกันครับนิ่มๆไว้ครับ ถูกต้องครับ เดี๋ยวต้องการข้างบนข้างล่างจะไม่เห็น
ห้ามให้ไม้หลุดนะคะห้ามให้ไม้หลุดนะคะ
เอาอ่างก่อนม้วนหัวก่อนม้วนหัว
อ่า เขียนครับเขียนใช้เอวอย่างเดียวนะครับ แค่คิดก็ฮาแล้ว พอดีมันมันไม่หนีบครับ
แสดงว่าหมดประสิทธิภาพนะคะ
ช่องว่างระหว่างเรา อาคุณอาร์ตครับเชิญครับ เขียนชื่อตัวเองเป็นไหม
ออ่างออ่าง
ครับออ่างครับ เขียน
ออ่าง
ครับ เขียนหัวกันครับทำหัวออ่างก่อน หัวออ่างก่อนดิเออเขียนออ่าง เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ หัวล่ะ หัวอ่างอยู่ไหน
ออ่างส
สารา
ระอา
อ่า ทอทหารทอทหาร
ทอทะหาร
หา เออมันน่าดูเหมือนกันนะครับ ครับอ่าอ่าเดี๋ยวครับพี่ครับ
ไปนะคะ
คุณว่าวครับ คุณว่าวหนีไม่ได้ก่อนครับ
ต่อไปนะคะชื่อชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวครับ
บอกชื่อก่อนชื่ออะไรคะ
มันหนีไม่ได้
ชื่อเพชรครับ
ค่ะดำเนินการได้ค่ะ
อ่า คุณเพชรครับ คุณเพชรเขียนหัวกันนะครับสระเอมีหัวเลยนะครับ
เอาหัวใหญ่ๆนะคะ
อ่า หัวใหญ่ๆเขียนหัว หัวสระเอก่อน เขียนหัวสระเอก่อน หัวกลมๆหัวกลมๆเออไอ้ยสระเอทำไมมันสั้นจังเลยอ่ะไม่เอาลบ
เอนะครับ
เดี๋ยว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 คุณเพชรครับ คุณเพชรครับ เมื่อกี้คุณเพชรเขียนสระเอไม่สวย ลบก่อนครับ ลบครับ ลบ อ่า เขียนหัวกลมๆ แล้วก็ลากขึ้นไป อ่าจัดไป เอามือเท้าเอวไว้ดิ เช่นอ่ะอ่ะเขียนสระเอก่อนคุณเพชรสระเอ
สระเอ
ครับ ผมผมลืมบอกไปว่าคุณเพชรเป็นคนที่จบน้อยครับ เขียนชื่อตัวเองไม่ถูก พอพานครับเพชร เพชรพอพาน เขียนถูกไหมเอาโอเคพอพาน
ผมพายยากเลย
นู่นนู่นนู่นต้องหันไปดูข้างหลังอะพอพานมันมีมันมีแบบให้ดูอยู่ มันไม่ยากหรอก ถ้าเราต้องการที่จะทำอ่ะพอพานเร็วๆเขาอยากดูเพชรมากเลย หัวกลมๆก่อนหัวพอพาน หัวกลมๆอ่ากลมๆลากลงไปเฉียง ลากเฉียงอีก เอาตรงๆขึ้นมาอีก เออ พอพานแล้วต่อไปอะไรชอช้างว่ะอ่ะชอช้างอ่ารอเรือเอารอเรือ หัวกลมๆก่อนหัวกลมๆทำหัวกลมๆก่อนแม่งโง่อีกแม่งโง่อีกหัวกลมๆอ่าเอ๊ะยังหน่อยโค้งหน่อย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้มันพอดีมันลบลบใหม่ลบใหม่ไม่สวย ลบลบไม่สวย อ่าตกไปชัดลบใหม่ อ่าเขียนให้สวย บุญบุญถึงเริ่มถอดใจแล้ว เอาละลากหน่อย เออ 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 นั่นแหละ เอาละอีฟูเว้ยคืนนี้มึงโดนแน่มึงนั่นแหละเมียมานั่งอยู่เป็นไงชอช้าง ลงลากลากยักสีหน่อยปักหน่อยเออ อ่าโอเคครบยังอ่าครบยัง
จากข้างบนด้วยเนี่ยจากข้างบนด้วยเนี่ย
เพชรเพชรเขียนเขียน เขียนไปเมื่อกี้ครบยังอ่า เชิญครับ
คนต่อไปก็เป็นพี่บุญถึงนะคะ ยาวหน่อย
บุญถึงครับเอาถึงเอาถึงสั้นๆดีกว่าถึงสั้นๆเออเขาชื่อนายเขาชื่อนายอ่ะรู้สึกว่าเมียเขาจะรักเขาไม่ได้เลยครับ
นายนะคะ ชื่อนายชื่อนายนะคะ
หนีไกลเหลือเกินตรงนี้
วันนี้ไม่มีเมียใช่ไหมคะ
เฮ้ยอย่าพูดพูดแรงพูดให้ถูกนะมึงกูไม่ช่วยมึงนะ
เริ่มค่ะ เริ่มค่ะ
นอนหนูกลมๆครับ ลากครับ ลากครับตวัดแต่งครับเออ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 เอายอยักษ์เอาหัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอยักษ์เขาแค่วนรอบเดียว หัวมันอ่ะ มึงทำไมวนหัวหลายรอบจังอ๋อปากกาไม่ติด โอเคเข้าใจผิด อ่าปากกากันหมึกมาหมดเอ่อลบก่อนอายอยักษ์ครับ อ่าครับจุดเอ๊ะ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 
เน้นเหลือเกิน เน้นเหลือเกิน
โอ้โหอย่าเน้นอย่าเน้น เดี๋ยวทีนี้จะใช้ไม่ได้อะเอ้ยไอ้ดอกสุดท้ายเน้นๆทั้งนั้นเลยอาเชิญสามคนข้างหน้าเลยครับ เชิญหน้าด้านข้างหน้าเลยครับอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยครับพี่น้อง
สามคนเลยค่ะ
อ่าตบมือหน่อยครับ
เดี๋ยวเราจะสุ่มถามนะคะ เอ่อ
อีนี่สุ่มหมดวันเลย
คุณพี่มีความรู้สึกยังไงคะของของพี่อาร์ต
นี่สุ่มไปไหน
ดีมากครับ
ให้คะแนนเท่าไหร่คะถ้าเต็มสิบ
อ่าครับแป๊บนึงครับ คุณคุณน้อง
เอาไปแปดพอ
คุณน้องนางครับเอ้ย
แปดแล้วนะคะ
น้องนางครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพอดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโสเภณีเด็กและกระเทยแห่งประเทศไทยท่านมาแล้วครับอ้าวเชิญเชิญครับท่านพระท่านวิศลารังสีมัญญาครับ
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ
ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโสเภณีเด็กและกระเทยครับ
คุณอาร์ตแปดคะแนนนะคะคุณอาร์ต
ครับ อ่าคุณอาร์ตได้แปลแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามลูกพี่เขาเองเลยนะคะ คุณพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับลูกน้องทำแบบนี้อายไหมคะ
รับไม่ได้ครับ
สองคะแนนนะคะ
ลูกพี่ให้ไปสองครับ คุณว่าว
สำหรับคุณเอ๊ะคุณสำเนียงอยู่ไหนคะ
ไม่ต้องถามพี่ได้ลมณ์ไม่ดีแล้ว อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอ่ะช่วยตบมือดีกว่านะครับ
เดี๋ยวโหวตให้เลยนะคะ
คน คนไหนให้พี่อาร์ตนะครับ อ่าตบมือครับ พี่อาร์ตครับพี่อาร์ตโอ้โหน้องอาร์ตครับพี่เดียวไม่ตบสักแอะเลยครับ แสดงว่าพี่เขารักมึงมากเลยวันนี้ ขอตบหน่อยเปลี่ยนเป็นตบหัวแทนอ่าคุณเพชรครับคุณเพชร อ่าอ่าต่อไปคุณ
สองเดซิเบล
เฮียสอครับเฮียสอเฮียสอท่อตรงครับอ่าเราวัดมาได้แล้วว่าคุณคุณว่าค่าไปแดกนะครับ
ข้าไปแดกจอย
ครับ เพราะว่าในการเน้นของเขานะครับรองลงมาก็คือเป็นคุณอาร์ตนะครับแล้วก็คุณถึงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมน้องน้องนางครับ เดี๋ยวเรียนเชิญอาซอนะครับ
ค่ะขอเชิญซ้อมมาแจกรางวัลค่ะ
เชิญครับซอครับ ให้เกียรติกับน้องๆครับ อ่าตบมือเลยครับพี่น้องครับ แก้วก็ไม่ถือกันนะแต่มือไม่ตบอ่าครับท่านท่านท่านไม่ต้องสงสัยนะครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามเหมือนกันหมดครับท่าน ครับ อะไรพี่
ค่ะ ขอบคุณซ้อค่ะ
เป็นการเล่นเกมออกกำลังกายจะได้สั่งเมาเอาเอาพี่น้องสามคนที่แข่งมาสักครู่นะครับ ของเอาไปครับแต่ซองแดงมาทางนี้ครับ